นะโมตัสสะมะอะอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะมะอะอุขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุ ผม YouTube ช่อง นักบุญพเนจร ก็เดินทางล่อนเล่พเนจรมาตามอัตยภาพครับ คาถาที่สวดไปเมื่อกี้นี้ก็คือคาถาขอพรพระพุทธเจ้า5พระองค์ ขอพรพระคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ช่วยปกปักรักษาครับผม ก็เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับ เดินทางล่อนเล่พเนจรมาครับผม เป็นความเชื่อครับนักบุญพเนจรเชื่อว่า คาถาบางคาถาจะสวดแล้วป้องกันพยานอันตรายต่างๆและบางคาถาก็ สวดสร้างศีลสติสมาธิครับผมครับ ก็ ขอขอบคุณท่านที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับนักบุญพเนจรด้วยนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากครับ นักบุญพเนจรทำคลิปเรื่องราวดีๆเรื่องราวที่ สะท้อนสังคมประเด็นสังคม แนะนำให้เพื่อป้องกันภัยที่จะเข้ามาหาตัวเองครับผม ครับ เดี๋ยวนักบุญพเนจรจะบอกวิธีการถอดแมสครับผม ก็วิธีการถอดแมสก็จับสายแมสทั้งสองข้างนี่ครับถอดปื๊ดออกมาอย่างนี้ หรือเวลาใส่ก็จับสองข้างนี้ใส่เข้าไปครับ หรือไม่ก็ ถอดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้ครับถอดข้างใดข้างหนึ่งก็ได้อย่างนี้แหละครับ เป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ ครับ แล้วก็ที่แน่ๆ ถ้าเรามีไอ้นี่ติดตัวไว้ก็ป้องกันภัยจากโควิดได้ครับ เจลแอลกอฮอล์ 70% ก็ สามารถที่จะป้องกันเชื้อโควิดที่เราไปนู่นนั่นนี่ได้เพราะว่า มือเราไม่รู้ว่าไปจับอะไรมาแล้วเรามาจับตรงจับหน้าอะไรประมาณเนี้ย ก็อาจจะทำให้ติดเชื้อโควิด -19 ได้ครับผม ครับ ก็ คลิปนี้ นักบุญพเนจร จะเล่าเรื่องราวนะครับจะเล่าเรื่องราวเพราะว่ามันมีน้องคนหนึ่ง คอมเมนต์มา ในช่อง YouTube ของนักบุญพเนจรว่า เนี่ย ถามพี่ตรงๆ พี่เป็นฤาษีป่ะเนี่ย อะไรประมาณเนี้ย ก็ บอกตรงๆครับ นักบุญพเนจรก็เชื่อทางฤาษีครับ นี่ มีองค์ฤาษีครับ ฤาษีหรือพ่อแก่ล่ะครับ ก็ แล้วแต่ปางจะเรียกกันนะครับ ก็นักบุญพเนจรสะสมฤาษีเป็นจำนวนมากแล้วก็มีชุดฤาทรงฤาษีด้วยแต่ไม่ใช่เข้าเจ้าเข้าทรงนะครับ เพราะว่าบอกให้ฟังตรงๆก็ได้ว่าการทรงฤาษีนะเป็นการหลอกลวงครับฤาษีท่านไม่มาเข้าทรงเพื่อช่วยปลดปล่อยใครนะครับเพื่อช่วยเหลืออะไรนะครับผม ทุกอย่างบนโลกใบนี้คนเราเกิดมาล้วนแล้วแต่ต้องมีกรรมเป็นของตัวเอง แล้วก็กรรมนั้นที่กระทำมามันจะทุเลาลงได้ก็ในเมื่อต้องทำความดีครับผม ทุกอย่างเกิดมาเป็น บุพเวรกรรมที่ได้ทำมานะครับผม ครับ ก็นักบุญพเนจรก็ เชื่อตามนี้ครับ แต่การถือศีลบางครั้ง นักบุญพเนจรผมก็ถือศีลแปดเป็นบางครั้งครับ เพราะว่าหนึ่งเราต้องทำมาหากินแล้วก็ต้องดำรงชีวิต อยู่เป็นทางสายกลางครับ ก็เมื่อถือศีลแปดเนี่ยมันจะยากเรื่องเพราะว่า ต้องกินข้าวมื้อเดียวแล้วก็ต้องเป็นพวกผักพวกไอ้นี่งดเว้นเนื้อสัตว์แต่มันจะไม่มีแรง ขับรถหรือทำกิจกรรมอย่างอื่นครับมันจะต้องอยู่เฉยๆมันจะต้องอยู่แบบคือต้องนั่งสมาธิ ต้องไม่ออกแรงไม่ใช้แรงให้มากครับถึงจะไอ้นี่ได้ครับผม ถึงจะดำรงชีวิตอยู่ได้ครับเพราะว่าเคยถือศีลมาแล้ว แล้วก็ บอกน้องเขาไปนะครับ น้องเขาติดตามอยู่ก็ ผมถือศีลฤาษีเป็นบางครั้งนะครับ แล้วก็การตั้งมั่นจิตที่ตั้งมั่นในความดีนั้นย่อมเป็นสำคัญครับ ก็คือถ้าเราอยากทำความดีเราก็ไม่ต้องกลัวเกรงกลัวสิ่งใด นักบุญพเนจรเชื่อว่าความดีนั้นจะเป็นเกราะป้องกันภัยอภัยอันตรายต่างๆทำดีเราไม่ต้องกลัวอะไรครับแม้ไม่มีเทวดาไม่มี หากแม้มันจะไม่มีสิ่งที่ ลี้ลับที่มาช่วยหรือขอพรอะไรไม่ได้แต่ความดีที่เราทำมันก็ไม่ต้องเกรงกลัวอะไรเพราะว่าเราทำดีนี่ครับเราไม่ได้ทำความไม่ดีอะไร ความบาปอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ทำเพราะว่าถ้าเราทำบาปเราจะเกรงกลัวทันทีแต่เราทำดีเราไม่ต้องเกรงกลัวครับ เราทำความดีเราทำเฉพาะ เท่าที่กำลังเรามีครับ ไม่ได้ทำเกินกำลังที่เรามีครับผมครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับขอให้ท่านผู้ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นักบุญพเนจร ขอให้ท่านทั้งหลายจงเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดสาธุสาธุ ครับ อาการตั้งมั่นด้วยสมาธิหรือการนั่งสมาธิวิปัสสนา ครับก่อนการนั่งสมาธิ ห่วงแห่งการหลุดพ้นหรือห่วงแห่งการที่ทำให้ใจนั้นรู้สึกสบายรู้สึก อิ่มบุญหรือรู้สึกมีความสุข ก่อนนั่งสมาธินะครับ ผมจะมีคาถาที่ผมสวดอยู่เป็นประจำนี่คือเป็นแนวทางของนักบุญพเนจรครับเดี๋ยวจะสวดคาถานี้ให้ฟังสักบทบทหนึ่งครับเพื่อเป็นแนวทางคือพอสวดคาถานี้มันก็แปลกอยู่อย่างหนึ่ง ก็ต้องลองดูครับใครอยากจะลองดูก็ลองสวดดูได้พอสวดไปแล้วนอนหลับดีเหลือเกินครับนอนหลับแล้วก็ฝัน ในเรื่องดีๆครับผม ครับเดี๋ยวเราจะตั้งนะโมสามจบก่อนนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา มิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา มิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา มิ ปุตตกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทานังอธิยเทวนังปิยังตุตวาอิติปิโสภควายมารธาโนทาเวสุมโนมรสังอรหังสุกโตนะโมพุทธายะ ชยากตาพุทธาเชตวามรังสวาจสุรสังเยปวิงนราสภาจังโยพุทธาจีตินิยายกาสเปมหังมัตเกเตมุสาสราสีเสปตเนมหังโกนทัญโยปริกากัสมิงโมคลาโนจวามเกทักขิเนสวามเนเมหังอาสุงอันทลาวโลกัสปูจะมหานโมอาภาคุเกเกนิกขิดากัสมิงสุริโยปุงกโลนิสิโนเสมโนโสวิโตวิโกกุมารกัสโปเถโลมเหสีจิตวาสโกโสเมหังวัฒเนนินจังปาสิคุณากโลยุนาโลจะอุบาลีนันทสีวลีเถลาปอิเมชาตาตีลกามมะมะเสเสเสติมหาเทราจินตะวันโตจินโนรสาจันตาจิงะอังคะมังเคนชูฉันทิตารัตนังโรโตอาสิทักขิเนแม่ตาสุกกังทักขจังปจโตอาสิวาเมงคุมากังขตโมละปริตัญจะอาภานาพิเสสังอาสิเสสาปาการาชินาวตันตตาเสสานันตุ อนันตนิเสสสาวัสโตเมสกิเจนะสัทธา สัมทุ จะพระหิวิหารันตังมหิตเล มหาบริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุรโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัมโตจารามิชินะปัจจเรติ นะโมโพธิสัตโต อาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควาสาธุ นี่ก็เป็นบทสวดที่ นักบุญพเนจรใช้อยู่เป็นประจำนะครับ จะสวดมีทั้งหมด สามอย่าง ก็สี่อย่าง ก็สวดแล้วก็รู้สึกสบายใจครับถึงมันจะไม่ส่งผลอะไรแต่รู้สึกดีมันรู้สึกมีสมาธิ แล้วก็สวดผมจะสวดคาถานี้ก่อนนั่งสมาธิพอนั่งสมาธิเสร็จปุ๊บผมก็จะแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วผมก็จะนอนครับมันเป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรหากใครที่มีความทุกข์หรือมีความเครียดมีอะไรก็ลองเอาไปใช้ดูได้ครับผมเพราะว่านักบุญพเนจรใช้มาแล้วได้ผลดีครับ ครับ ก็ หนึ่งในทางจริงๆมันมีคาถาอีกหลายบทหลายคาถาเหลือเกินที่นักบุญพเนจรมีนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอาลงใครที่เอาไปสวดแล้วอยากตั้งจิตอธิษฐาน อยากตั้งจิตให้เป็นกุศล ก็เอาไปสวดอธิษฐานครับเพราะว่ารู้ไหมครับ คนเราน่ะมีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่เราไม่รู้ คนเราเกิดมาเนี่ยย่อมรู้วันเกิด การกระทำสิ่งใดไม่ว่าจะทำความดีหรือความไม่ดีเรารู้ทั้งหมดแหละครับ เพราะว่าเราสัมผัสได้กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ แต่ มีสิ่งหนึ่งที่ทุกคนไม่ได้รับรู้ ก็คือ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ ตายเมื่อไหร่ตายยังไง แล้วตายที่ไหนเราไม่มีทางรู้ครับ เราไม่มีทางล่วงรู้ ดังนั้น มนุษย์หรือผู้คนที่อยู่บนโลกใบนี้ ก็ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลสติสมาธิแค่นั้นแหละครับ มันก็เป็นหลักแกนของพุทธศาสนาครับ คือไม่ว่าจะเป็น ศาสนาใดในโลกใบนี้ ศาสนานั้นก็จะสอนให้คน ทำแต่ความดีครับทำความดีละเว้นความชั่ว นี่คือเป็นหลักของพระพุทธศาสนาครับ ก็ คนเราทำความดียังไงล่ะเราก็ไม่ได้ทำไม่ต้องทำความดีมากมายอะไรครับ ก็ทำเท่าที่กำลังเรามีได้ช่วยเหลือผู้อื่นบ้าง อาจจะไม่ได้ช่วยเหลือเรื่องเงินแต่อาจจะช่วยเหลือเรื่องแรงกำลัง รถเขาเสียช่วยเขาเข็นรถ ช่วย ทำความสะอาดวัด ช่วยในเรื่อง ที่ ง่ายๆ คือถ้าเราไม่มีในทรัพย์สินเงินทอง ที่เราเหลือมากๆที่เราจะไปช่วยเหลือคนอื่นได้เราก็ช่วยเขาตามพละกำลังที่เรามีอยู่ครับ นั่นเป็นทางบุญชนิดหนึ่ง ที่นักบุญพเนจรเชื่อว่า หากมีสวงสวรรค์ก็จะได้ขึ้นสวงสวรรค์ ชั้นจตุมหาราชิกาอยู่แล้วครับผมครับ ก็ ขอขอบพระคุณน้องคนที่ช่วยเอาเงินมาทำบุญให้นะครับ แล้วก็หลายๆคนที่ให้เงินนักบุญพเนจรเพิ่มขึ้นมาก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับขอให้ท่านจงเจริญรุ่งเรือง ทุกท่านด้วยเถิดสาธุ ก็เป็นการบริจาคเงินมาส่วนหนึ่งนักบุญพเนจรก็เดินทางไปก็ซื้อเจลให้กับลูกค้าด้วยครับ ก็ ซื้อเจลซื้ออะไรให้ก็เอาไปล้างมือบางทีก็มี เล็กๆน้อยๆครับ ก็ช่วยเหลือสังคมกันไป บางคนไม่ได้ติดเจลติดอะไรมาเราก็ให้เขาซื้อแอลกอฮอล์พ่นให้เขาก็มีกลิ่นหอมครับ ก็ราคาไม่แพงด้วยครับ ก็น้องก็ถามมาว่าทางฤาษีเป็นยังไงพี่ ก็ทางฤาษีผมเชื่อว่า ผู้บำเพ็ญเพียรเนี่ย คือถ้าใจเรายังมีมวลของกิเลสอยู่ หรือเรายังอยู่โลกใบนี้ ทีแรกตัวผมเองก็คิดว่าจะออกบวชครับ เพราะว่าผมเป็นลูกหลานของ เกจิท่านหนึ่ง ท่านเป็นเกจิสายวิปัสสนาหลวงปู่ศรีสิริยาโนท่านก็มีวัดป่าศรีมงคลที่ ท่านได้ปฏิบัติธรรมอยู่ตรงนั้นแล้วก็ทุกๆปีช่วงปีใหม่ ก็จะมีคนหลั่งไหลจากในเมืองไป เป็นหลายร้อยครับเป็นหลักร้อย เพื่อจะไป สวดมนต์ข้ามปีแล้วก็นั่งวิปัสสนาครับ การทำนุบำรุงศาสนาหรือการดำรงไว้ซึ่งพระพุทธศาสนานี่เป็นเรื่องดีเพราะว่าทุกวันนี้ จิตใจของคนเนี่ย มันเสื่อมลง แต่ตัวพุทธศาสนาท่านไม่ได้เสื่อมลงครับ หากเรายึดมั่นในหลักแห่งความดีหรือกระทำความดี เราก็ไม่ต้องเกรงกลัวสิ่งใดครับ คือพอเจอคนที่ไม่ดีเขาก็จะแพ้ภัยตัวเองไปครับผม ก็ผมยึดหลัก ในของ ทางพระพุทธศาสนาอยู่แล้วแต่ตัวผมเองคือ เป็นคนที่ ใจยังคิดอยู่ แล้วก็หากตัดละได้แล้วซึ่งกิเลส ออกบวชนั้นก็เป็นเรื่องที่ดีครับ คือไม่ต้องการสิ่งใดแล้วกายมนุษย์น่ะมันค่อนข้างหยาบ เดี๋ยวผมจะบอกให้น้องฟังนะครับ ว่ากายมนุษย์ค่อนข้างหยาบ กายนี้มันเป็นกายที่เราแค่มาอาศัยเขาอยู่ เขาให้เราตั้งมั่นทำความดี ตั้งมั่นช่วยเหลือผู้อื่นทำความดี และก็ มีจิตใจที่ดีงาม ชีวิตนี้ก็จะมีความสุขมากแล้ว กับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ที่มันเกิดขึ้นต่างๆ ทุกอย่างมันไม่ได้คงยืนอยู่ยาวนานครับ เหมือนชีวิตเราเหมือนอายุไขเรา เหมือนร่างกายของเรา มันไม่มีอะไรอยู่ คงยืนนานเดี๋ยวมันก็จะ ดับสลาย เดี๋ยวมันก็จะอย่างตอนนี้ นักบุญก็ยังเป็นวัยหนุ่มอยู่ แต่อีกหน่อยนักบุญก็แก่โรยลา แล้วก็สุดท้าย ก็ต้อง เสียชีวิต มันเป็นอนิจจังทุกอย่างมันเป็นอนิจจังครับ แต่เมื่อไหร่ถ้าเรายังอยู่ในโลกใบนี้แล้วเรายังหลอกตัวเองอยู่ มันก็จะหลอกตัวเองอยู่ล่ำไปครับ คนเราที่อยู่บนโลกใบนี้ ก็เดินทางแค่สายกลางเท่านั้นแหละครับ สายกลางคืออะไรครับ ก็แค่กินแค่ใช้ให้พออยู่ได้ ดำรงชีวิตอย่างประหยัดมัธยัสถ์ มันก็เหลือกินเหลือเก็บ แล้วก็ไม่ใช้ชีวิตฟุ่มเฟือยอะไรบางอย่าง มันก็เหลืออยู่แล้วครับ ก็ที่น้องก็ถามก็ ผมถือทางฤาษีครับแต่ไม่ใช่พวก ทรงเจ้า เข้าอะไรนะฮะ ก็ไม่หลอกลวงครับไม่หลอกลวง คือไม่ได้พูดไม่ได้พวกหลอกลวงแต่ก็สามารถคือเหมือนฟ้าพระท่านประทานพรมาให้ครับ ก็สามารถดูดวงได้ แนะทางที่ บทบาทแห่งการ บรรเทากรรมลงได้ครับ เพราะว่านักบุญก็เคยเจอเรื่องพวกข้อกรรมนี้มา แล้วก็มันก็สามารถบรรเทาลงได้และก็ทำให้ตัวเองดีขึ้นครับผม ครับ ก็ใครที่เชื่อในทางด้านความดีก็ขอให้ท่านจงเจริญจงเจริญตั้งมั่นในความดีทำความดี ละ ซึ่งความไม่ดีจิตใจที่ อ่อนไหวกับสิ่งที่มันเป็น ขอให้ทุกท่านจงมีความเจริญรุ่งเรืองนะโมพุทธายะสะสุมังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ